บ้านเกิดฝนธนสุนธรถึงทรุดโทรมแต่ไม่ทุบสร้างใหม่นะคะ หากจะพูดถึงเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งหลายคนต้องนึกถึงสาวฝนธนสุนทรค่ะ เพราะว่าเธอโลดแล่นอยู่ในวงการมานาน แต่ไม่เคยมีข่าวเสียหายทำให้แฟนคลับผิดหวังกันเลย กับล่าสุดนี้เจ้าตัวนั้นปล่อยภาพเป็นบ้านหลังใหญ่และรถหรู โดยเธอโพสต์ภาพบ้านเกิดของตัวเองพร้อมข้อความว่าฝนธนสุนทรบ้านเกิดที่อุดรค่ะ ยังคงรักษาสภาพความทรุดโทรมไว้ดั้งเดิม อีกไม่นานนี้คงจะได้ขึ้นเป็นโบราณสถานแล้ว ภูมิใจนะ จะเป็นยังไงมาชมบ้านของเธอไปพร้อมๆกันค่ะ